ครั้งแรกกับการนำธุรกิจศัลยกรรมความงามมาตีแผ่ในรูปแบบซีรีส์ ร่วมสนับสนุนโดย BYB Clinic ซีรีส์ The Idol Game เกมไอดอลล้มตัวแม่ โดยผู้จัดและผู้กำกับ เบน เบนจามิน เตรียมเขย่าเรตติ้งบันเทิงช่วงดึก จ่อคิวลงจอช่อง 3 HD โดยจับมือหน่วยงานภาครัฐ สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือ สกมช.ร่วมสนับสนุนองค์ความรู้ด้านความมั่นคง ปลอดภัยไซเบอร์ พร้อมด้วย BYB Clinic และสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ติดตามชม The Idol Game เกมไอดอลล้มตัวแม่ ผ่านทางช่อง 3 HD เริ่มวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคม 2568 เวลา 4:45
3 2ขออนุญาตพูดถึงรายละเอียดของการเปิดตัวซีรีส์วันนี้หน่อยละกันนะคะ เอาฝั่งที่สกมชก่อนก็ได้ค่ะว่ามาร่วมโปรเจกต์นี้ได้ยังไง
ครับ ซีรีส์ในวันนี้เป็นความพยายามที่ทางเราแล้วก็ BYB อยากให้ความเข้าใจกับประชาชนครับ ทั้งในเรื่องของศัลยกรรมความงามนะครับ เรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องของสุขภาพในโลกของไซเบอร์ครับ เพราะว่าสุขภาวะมันเป็นเรื่องที่สำคัญทั้งเรื่องทางกายแล้วก็เรื่องของโลกทางด้านไซเบอร์ด้วยครับ
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับที่ยังอยู่ในบริเวณนี้สามารถเข้าร่วมกิจกรรมที่บูธได้นะครับ ตอนนี้ BYB นะครับแค่ add ไลน์เป็นเพื่อนกันนะฮะมีของที่ระลึกแจกนะครับ ของขวัญน่ารักมากเลยรวมถึง gift voucher มูลค่า
ครับ
2,000 บาทแจกด้วยนะครับ
ครับ ครับในส่วนของ BYB อะครับ
หรือจะไปคีบตุ๊กตานะครับที่ BB Smart Car นะครับด้านหลังนะฮะตอนนี้ทีมงานเนี่ยรอให้ท่านเนี่ยมาหย่อนเหรียญคีบตุ๊กตาเล่นกันนะครับ
ตอนนี้เราก็มองเราก็เล็งเห็นว่า ชั่วโมงนี้คือคนไทยก็เริ่มมี เป็นวัยที่เริ่มสูงอายุอะครับดังนั้นเราก็เล็งเห็นว่าการที่เราจะเสิร์ฟลูกค้าด้วย wellness หรือการที่ ทำให้ร่างกายของคนไทยแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็มีอายุยืนยาวมากขึ้นถือเป็นประโยชน์แก่คนไทยครับและอีกเรื่องหนึ่งคือยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยที่คนต้องการที่จะปรับปรุงบุคลิกภาพให้ดีขึ้นนะครับดังนั้นการทำศัลยกรรมหรือว่าการทำเขาเรียกว่า skin นะครับเป็นเรื่องที่ยอมรับได้นะครับแล้วก็ทำอย่างไรให้ปลอดภัยทำอย่างไรโดย อาจารย์แพทย์ทางทีม BYB ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีอาจารย์แพทย์ที่จะคอยดูแลทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แพทย์ที่อยู่จุฬาหรือว่าพระมงกุฎหรือว่าวชิรพยาบาลนะครับทุกท่านที่อยู่ใน BYB เป็นอาจารย์ที่เราได้คัดสรรแล้วนะครับว่าเป็นอาจารย์แพทย์ที่จบตรงสาขาแล้วก็ให้บริการกับลูกค้าอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็สวยอย่างพอเพียงครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านอื่นล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนที่ลูกค้านะคะที่เข้ามาได้ใช้บริการที่ BYB Clinic อะค่ะ รู้สึกว่าการเข้ามาที่คลินิกศัลยกรรมหรือว่าความงามในปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องที่จับต้องได้นะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่จะได้พบกับคุณหมอหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยที่ถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกมั่นใจนะคะก็คือขอเชิญเรียนเชิญมาที่คลินิกได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้นะคะเราอยากใช้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นสื่อ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะข้อมูลลูกค้าก็เป็นสิ่งสำคัญความสวยงามก็เป็นสิ่งสำคัญทุกอย่างคือต้องปลอดภัยเราจึงร่วมกับสกมช. ค่ะก็เลยร่วมกันรับ เป็น ซีรีส์เรื่องนี้อะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะทางฝั่งนี้นะคะ
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็ทางสกมชนะครับ ทีมนักแสดงนะครับ แล้วก็ทีมหลังบ้านของ BYB ด้วยนะเมื่อกี้บนเวทียังไม่มีโอกาสได้ขอบคุณนะครับ ก็ในส่วนของผมเนี่ยดูแลในเรื่องส่วนของงานตกแต่งนะครับ ในสถานที่นะครับ ก็ BYB นะครับเป็นสถานที่ที่โปร่งแล้วก็มีมาตรฐานนะครับ มีความปลอดภัยนะครับ และอย่างที่พี่อุ๊ดบอกเนี่ยว่าทีมแพทย์ของเราเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับ ถ้าพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่าแขกผู้มีเกียรติสนใจนะครับ ทางบูธเราก็มีกิจกรรมนะครับตรวจร่างกาย IOC นะครับ แล้วก็มีตรวจมวลร่างกายนะครับฟรีนะครับ วันนี้แล้วก็มีคูปองมาให้สำหรับพี่ๆทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ
นี่ขออนุญาตทีมนักแสดงและคุณผู้บริหารได้ไหมแสดงก็ขออนุญาตได้เลย
ขออนุญาตนะครับ โอเค
ค่ะ
ครับ
เจมส์ก่อนค่ะ
เจมส์พอแล้วครับก็ดีใจมากๆนะที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ครับก็คือจริงๆต้องบอกว่าอย่างที่ผมพูดไปบนเวทีว่าในส่วนของผมก็คือส่วนของ NCSA นะครับหรือไม่ก็สกมชนะครับจะดูแลเรื่องของแบบ เขาเรียกว่าสุขภาพทางโลกไซเบอร์ตะกี้ที่ท่านพูดไปนี้คือผมว่าสำคัญมากเพราะว่าในชีวิตประจำวันคนมักจะโดนแฮ็กคนจะมีปัญหาเยอะมากแล้วเราก็ไม่รู้เราจะแก้ยังไงแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีหน่วยงานไหนที่เขาดูแลตรงเนี้ยหน้าที่ของผมในเรื่องนี้คือผมอยากจะนอกจากมอบความบันเทิงแล้วก็คืออยากจะมอบความรู้ว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมุติเราเจอปัญหาทางไซเบอร์เนี่ยเรามีคนที่เขาจะช่วยเราอยู่นะครับ นี่คือหน้าที่ของผมในเรื่องนี้ครับ
อะไรนะคะ
พระเอกใหม่พระเอก
กับพระเอกใหม่
เพลงใหม่ใหม่มาก
ไม่ใหม่สิเล่นหลายเรื่องแล้ว
ใหม่ไหมครับแม่
ใหม่มาก
เพิ่ง ค่ะก็ดีใจค่ะเพราะว่าบีก็มาเล่นรับละครเล่นกับช่อง3นะคะก็ถือว่าจริงๆก็ไปๆมาๆแหละแต่ว่าก็นานๆจะมาทีแล้วก็มาเจอน้องเจมส์เนี่ยก็คือเป็นคนที่น่ารักมากบุคลิกดีหล่อและเล่นเก่งด้วยค่ะก็ต้องแบบว่าเชียร์
ครับ
support ค่ะ
ก็คือ ตัวอย่างที่เราเล่นไปก็คือแบบเจอกันวันแรกเจอกันครั้งแรกๆแล้วก็เล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องยอมรับว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบพี่เขาเป็นมืออาชีพมากครับเพราะว่าแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
action แล้วพี่เขาเป็นตัวละครได้เลยทำให้เราก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ย พี่เขาเล่นได้เลยเราก็ต้องแบบทำการบ้านแล้วก็ต้องทำให้ดีตั้งใจมีสมาธิเพราะว่าด้วยความตื่นเต้นเพราะว่าตัวแม่ทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่า ดีแล้วด้วยอายุตอนนี้เราได้เล่นละครที่แบบเป็นอีกแนวหนึ่งมีตัวละครอีกแบบหนึ่งรู้สึกว่าแบบเป็นโอกาสที่ดีมากและขอบคุณพี่บีที่ มาเล่นกับผมด้วยครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
มันแซ่บขนาดไหนทำไมคือห้ามพลาดเลย
เรื่องนี้แซ่บแน่นอนค่ะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันจะแบบพลิกไปพลิกมา มันมีการเชือดเฉือนกันทางอารมณ์ แล้วก็ เราไม่ได้แบบเชือดเฉือนกันโหวกเหวกโวยวายนะคะ แต่ว่ามันจะมีความแบบแต่ละคนเนี่ยจะมีแผนของตัวเอง เพื่อจะแย่งชิงตำแหน่งบางอย่าง ในโรงพยาบาลนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องลองดูค่ะว่าใครเป็นยังไง แล้วคนที่เราเห็นดีที่สุดตั้งแต่เริ่มต้นอาจจะไม่ดีจริง ๆ ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้หน้าไม่รู้ใจค่ะ
สวยขนาดนี้แม่ก็ดี
จากสีปากแล้วน่าจะ
ใช่ไหมคะ
เป็นคนดี
ค่ะ
ดีค่ะ
ก็แม่ก็อยากฝากละครเรื่องนี้แหละค่ะ แล้วก็จะบอกว่า เราต้องติดตามดูจริง ๆ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นตัวแม่หมดเลย เพราะฉะนั้นใครจะโดนล้ม อันนี้มันน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะทุกคนเนี่ยจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจ นะ ไม่ว่าจะเป็นแม่เนี่ยมีลูก 5 คน 6 คนเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกทุกคนเนี่ยเราจะเลี้ยงได้อย่างใจหรือเปล่า เขาจะมีอะไรชิงไหวชิงพริบหรือเปล่า แต่ว่าฉาบหน้าไปด้วยความรักกันเนี่ย อันนี้น่าสนใจมาก
แม่แซ่บมากเลยนะคะเรื่องนี้
เนี่ยแม่เป็นคนดี ตอนแรกกะว่าเป็นนางเอกเอง
ท้าทายกับแม่ยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ท้าทาย
ท้าทายมากค่ะ เพราะวันแรกเขาก็จะมาบอกว่า เล่นประมาณ4 character ในตัว เพราะลูกแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีอะไรของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องรับให้อยู่ แล้วก็ความนิ่งของแม่ แล้วก็ ลูกรัก ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องติดตามค่ะต้องติดตามจริง ๆ ค่ะ พี่วุ้นลูกสาว
ก็เรื่องเนี้ยพออ่านบทแล้วอะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นส่วนหนึ่งจริงๆ เพราะว่า character ของแต่ละคนเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าอยาก จะเล่นด้วยอยากจะแบบแสดงให้ถึงที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บีบอกว่าแต่ละคนก็มีแผนการอะไรที่มันแตกต่างกันออกไป แล้วก็รู้หน้าไม่รู้ใจเยอะมากๆค่ะก็อาจจะแบบสะท้อนอะไรหลายๆอย่างก็อยากให้เรื่องนี้ก็ entertain ทุกคนได้ดี
แล้วเรามีจุด peak ในตัวละครเรายังไงบ้าง
คือไม่อยากจะเล่าไงก็คือเดี๋ยวแบบตอนจบอะไรเงี้ย เผื่อมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ไม่ธรรมดาแบบเดาไม่ได้อะไรเงี้ย ฝากไว้ด้วยนะคะบท
ค่ะก็ อุ๊ย ขอบคุณค่ะก็คือสำหรับวาก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มีโอกาสเล่นละคร แล้วก็ จริงๆอะตอนแรกไม่มั่นใจแต่แบบพอเห็นนักแสดงทุกคนแล้วอะรู้สึกว่าต่อให้ไม่มั่นใจเราก็ต้องทำให้ได้เพราะว่าวาอยากเล่นละครกับทุกคนมากๆเป็นแฟนคลับติดตามผลงานทุกคนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนแบบว่ามีฝีมือดีมาก เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราได้โอกาสนี้เราก็จะอยากจะทำให้มันเต็มที่ แล้วก็เชื่อว่าละครเรื่องนี้มันจริง ๆ ที่เล่ามา มันยังไม่ได้เข้าไปถึงเนื้อหาอะไรเลย เพราะฉะนั้นจริง ๆ มันมีอะไรที่น่าติดตามมากกว่านี้เยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นต้องลองดูค่ะฝากติดตามด้วย
เบอร์ไหนคะในบท
ในบทของเราเหรอคะ ไม่บอก ก็ประมาณนี้อะค่ะ <laughs> แต่ก็คือจริงๆในบทของหวา ก็ยังมีความนิ่งๆอยู่นิดนึงแต่ในความนิ่งๆก็มีความไม่นิ่งเอ๊ะยังไง <laughs> เดาไม่ถูกใช่ๆตอนบทมาหวาก็แบบเอ๊ะตอนแรกเหมือนจะนิ่งตอนหลังไม่นิ่งก็คือสลับไปสลับมาก็ต้อง
เดาไม่ถูก
ใช่เดี๋ยวหวาจะไปทำการบ้านตัวนี้มาให้ดีที่สุดให้ทุกคนได้ติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ
ส่วนกวางก็รับบทเป็นหมอหวานค่ะก็เรื่องนี้ก็เป็นหมอเนาะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเราชอบความสวยความงามอยู่แล้วได้เล่นเป็นหมอมันก็เหมือนเป็น passion อีกอย่างหนึ่งแล้วก็อ่านเรื่องย่อมารู้สึกว่าเรื่องย่อสนุกมากเป็นเรื่องที่เราควรจะเล่นถ้าไม่เล่นเราจะรู้สึกว่าเราพลาดในชีวิตครั้งนี้มากที่เราไม่ได้เล่นละครเรื่องนี้แล้วก็ด้วยรายชื่อนักแสดงทุกคนกวางก็รู้สึกว่าทุกคนอ่ะเป็นคนที่เราอยากร่วมงานด้วยมากที่สุดในหลายๆท่านเนาะก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้ยังไงก็ต้องมาเล่นค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าเรื่องราวจะสนุกแค่ไหนแล้วตัวกวางเนี่ยก็อย่างที่บอกเล่นเป็นคนดีเหมือนเดิม <laughs> เป็นคนดีมากๆค่ะเรื่องนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ ใครน่ากลัวสุดเหรอคะไม่อยาก spoil เอาเป็นว่าตอนนี้เป็นตัวกวางเองแล้วกัน <laughs> กลัวตัวเองแล้วกันค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
ในเรื่องยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
เข้ามาคู่กัน
เลยครับ
มาตานะคะรับบทเป็นฟ้าค่ะ
ไม่
มาตานะคะรับบทเป็นฟ้าค่ะก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะซึ่งโอกาสที่ดีไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นสัญญาว่าจะทำให้สุดความสามารถเลยค่ะสมกับที่ได้รับโอกาสดีๆมาค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณที่มาวันนี้นะฮะ ก็ผมชื่อการครับรับบทเป็นหมอแทนครับผมก็คือเป็นลูกคนเล็กของบ้าน
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากครับตอนนี้ตื่นเต้น <laughs> ก็ผมเป็นนักแสดงใหม่ครับก็ได้มีโอกาส มาเล่นแล้วก็เป็นโอกาสที่ท้าทายมากสำหรับผมมากจริงๆครับ ก็ได้เล่นกับอาจารย์ทั้งนั้นเลยทุกคนเลย ก็ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
งั้นพี่บีกับเจมมาฝากหน่อยได้ไหมคะ
ก็ฝาก The Idol Game ด้วยนะครับคืออย่างที่บอกไปคือเป็นซีรีส์ที่มีความดราม่าความเชื่อเฉือนแล้วก็มีความรู้แน่ๆในเรื่องของ โลกไซเบอร์แล้วก็สุขภาพในโลกไซเบอร์ด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆแล้วส่วนตัวที่รับเรื่องนี้เพราะว่าไม่เคยร่วมงานกับทุกๆท่านเลยนะมีพี่แพทที่เคยร่วมงานด้วยก็เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆแล้วรู้สึกว่าแบบต้องเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นการเรียนรู้ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นการทำงานที่ดีมากๆฝากด้วยนะครับ The Idol Game กดช่อง 3 33 นะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะวันนี้ได้มาร่วมมือกับคุณเมย์กับคุณอดุลยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นนะตอนแรกตื่นเต้นงงๆอยู่เหมือนกันเนี่ยพี่เบนโทรหาแบบพี่ดุลมาทำงานกันไหมทำงานโอเคแล้วก็ได้ฟังโปรเจกต์ฟังเรื่องย่อเรื่องอะไรที่มันมีความน่าสนใจมันมีความท้าทายอยู่พอสมควรในเรื่องแล้วก็มีความดราม่าความเชื่อเฉือนในเรื่องทั้งหมด ที่จะมีการเกิดขึ้นในเรื่องทั้งหมดแล้วก็เลยโอเคดีแล้วก็มีหน่วยงานของสกมชที่เข้ามาให้ความรู้เรื่องอะไรนะเรื่อง
การแฮกเกอร์
ไซเบอร์ทั้งหลายที่การแฮกเกอร์อะไรทั้งหมดแล้วก็มีของ BYB ที่ช่วยในเรื่องธุรกิจเป็นเรื่องของการทำความงามอะไรเงี้ยเราก็จะได้ความรู้ตรงนี้ไปนิดหนึ่งเพิ่มเติมไปครับ
ค่ะ อย่างคุณเบนล่ะคะตอนเขียนพล็อตเรื่องยังไง
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเลยว่าจริงๆแล้วมันมาจากคำว่าไอดอลมันมาจากคำว่าต้นแบบเราเลยมีแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราแบบดูนางให้ดูแม่อะมันก็คงจะดีนะถ้าเราเล่าเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับการส่งต่อพฤติกรรมนิสัยหรือว่าอารมณ์บางอย่างมาจากคุณแม่ก็น่าจะเป็นวิทยาทานหรืออุทาหรณ์ดีๆให้กับคนไทยได้ดูอย่างเงี้ยคิดแค่เนี้ยแต่สุดท้ายวันนี้ได้มาหุยเกินคาดน้องนักแสดงเข้มข้นเนื้อเรื่องกลายเป็นหานางเอกไม่เจอเพราะลายทุกตัว
ค่ะ
อันนี้แอบ spoil เลยว่าลายทุกตัวแล้วก็มันจะมีความหักมุมทุกอย่างอะเดายากมากเรื่องนี้ใช่ครับ
อย่างเรื่องนี้พอได้พี่บีมาเล่นในช่องสามได้ยังไงอะคะ
เออพี่บีเล่นช่องสามได้ไงฟ้าประทานนะ
อ๋อ <chuckles>
หาแล้วชอบ character พี่บีครับโดยส่วนตัวก็เลยส่งไปคุยแล้วก็ทางผู้บริหารทางช่องวันก็โอเคครับทางผู้บริหารช่องวันก็ยินดีเพราะว่าบทดีอะไรเงี้ยเพราะเขาคงเรื่องดีก็เลยได้พี่บีมาจ้ะ ยากไหมติดต่อไม่ยากแต่การตัดสินใจนานและลุ้นลุ้นทุกนาทีเลยอะฮะลุ้นลุ้นลุ้นว่าตอนนี้จะเล่นไหมเพราะตัวละครมันเยอะใช่ไหมตัวหลักมันเยอะ ไม่มีทางที่มันจะแบบพร้อมกันได้อะคนนี้ได้จะมีเงื่อนไขแบบนี้คนนี้ได้เงื่อนไขแบบนี้
อืม
ยากที่สุดคือเรื่องคิวอย่างเงี้ยฮะซึ่งแบบบางคนแบบเจียดให้เราได้สัปดาห์ละ2วันอะไรเงี้ยก็ต้องทำงานให้ได้อย่างเงี้ย
ใช่
อย่างได้แพทได้วุ้นเส้นได้กวางได้พี่หวาคือรวมตัวแม่ทั้งหมดเลย
ครับ อืม ใช่ครับยากทุกตัวนะครับแม้แต่ที่ว่าสนิทๆแบบพี่หวาก็ดีหรือกวางก็ดีอย่างเงี้ยเคยเล่นด้วยกันอะว่าสนิทก็ยากเพราะว่าคิวค่อนข้างยากมากเรื่องคิวยากสุด เรื่องคิวยากสุดของเรื่องนี้รองมาเรื่องบท เรื่องบททำไงให้12 ตอนมันมี
เออ ให้มันครบอะ
มัน เออ
ให้มันมีความดราม่าความเข้มข้นทั้งหมดเลยนี้ทีเนี้ยด้วยตัวนักแสดงทั้งหมดอย่างเงี้ยมันจะกระจายกันยังไงที่มันรู้สึกว่ามันทุกอย่างถูกไปด้วยกันหมดอะไรเงี้ย
อืม อืม
ได้เจมมาด้วยเจมจอมาเล่นตรงนี้ให้ก็เลยรู้สึกว่ามันก็ซีเรียสอยู่เหมือนกันนะในความทำงานกันหนักใจอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ คือทุกซีนที่ออกแบบมาคือจำเป็นและต้องดีต้องมีความหมายที่สุดเท่านั้นคือหย่อนไม่ได้เลยเรื่องเนี้ยเนาะก็เลยคิดว่าน่าจะสนุกครับกระฉับเฉงดี
ใช่ ใช่ครับ
คาดหวังอย่างไรบ้างคะเพราะว่าได้ตัวแม่ทั้งหมดเลย
คาดหวังว่าจะเซอร์ไพรส์ครับคนดูจะรู้สึกว่าเฮ้ย สี่ทุ่ม 45
อืม
ต่อไปมันจะมีเรื่องอะไรอีกอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือแบบมันจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ให้กับ airtime ช่วง สี่ทุ่ม 45ที่คนมองว่าไม่ prime time
ใช่
จริงๆเราก็ประสบความสำเร็จจากเรื่องที่แล้วมาว่าเราก็เรตติ้งอันดับ2ของช่องมาแล้วนะ นะเพราะฉะนั้นอยากครับอยากมีลายเซ็นช่วงดึกแบบเนี้ยให้ผู้ชมได้ดู
ครับ
แล้วเป็นละครที่มีตัวหลักแบบเนี้ยมาเนาะพี่
ใช่
ดับสองแล้วคราวนี้ของหนึ่งเลยละกันเนาะ
ได้สิต้องหนึ่งสิต้องหนึ่งเลยอะไรเงี้ยเนี่ยไหนๆมาขนาดนี้แล้ว
ยังไงดีคะ เออ
ครับ
ด้วยเรื่องด้วยนักแสดงทั้งหมดแล้วมันมีความเป็นไปได้ครับ
อืม
ฝาก
ฝากหน่อยได้ไหมคะ
พี่ดุลฝากก่อนเลย
ฝากซีรีส์
อ่ะ
The Idol Game นะครับคือได้เจอได้สนุกแน่ๆเพราะว่า ความเรื่องของบทเรื่องอะไรมันจะมีความชิงไหวชิงพริบความที่มัน ต้องต่อสู้กันในเกมตรงเนี้ยไม่รู้ว่ามันพลิกได้ตลอดเวลาเราไม่รู้ว่าเป้าหมายคนนี้ชนะคนนี้จะแพ้หรือจะอะไรยังไงมีการ ทรยศหักหลังกันได้ตลอดเวลานะพี่เบนนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะสนุกคือความเชื่อเฉือนของนักแสดงที่จะมีทั้งหมดใน
อืม ครับ
อันนี้สนุกครับ
ครับสำหรับเบนฝากตัวเบนด้วยแล้วฝากทีมงานทุกคนด้วยนะต้องบอกว่ามันคือโอกาสมากกว่ามันโอกาสที่มันได้มีโอกาสได้มาแชร์ความสามารถของพี่ดุลเข้าหรือว่าแม้แต่นักแสดงที่ให้โอกาสเบนในการได้มาทำงานร่วมด้วยก็อยากให้ผู้ชมอะครับได้เห็นในความตั้งใจที่เราตั้งใจสร้างมันขึ้นมาละกันครับ
โอเคค่ะขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนะคะ